คือผมอยากให้ท่านกลับตัว จะกลับตัวกลับใจได้ไหมครับท่านแม่ทัพ มันยังไม่สายนะฮะ ผมรู้ท่านไม่ได้กลัวกัมพูชาหรอกครับ ผมรู้ผมรู้ว่าท่านกลัวนักการเมืองฮะ และนักการเมืองที่สนับสนุนท่านน่ะอีกไม่นานมันก็พินาศครับ ท่านแม่ทัพ ผมโพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก นะ ว่าผมต้องการหาพิกัดตำแหน่งที่ตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็หาฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็หาวันที่ตั้งพรรคประชาธิปัตย์ใครมีส่งมาให้ผมด้วยกันละกัน วันนี้ขอพูดนิดหนึ่ง คือพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ย เราก็รู้ว่ามีพระราชกฤษฎีกา ประกาศพื้นที่อุทยานครับ และพื้นที่อุทยานเนี่ย คนที่ต้องดูแลพื้นที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ท่านปลัดก็เป็น พวกใบ้กินเหมือนกัน คือไม่ออกมาปกป้องอุทยานแห่งชาติของตัวเอง ในพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งยังใช้อยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ระบุชัดครับว่า ปลัดกระทรวงนั้นเป็นผู้รักษาหน้าที่ แล้วก็อธิบดีกรมอุทยานก็เป็นผู้รักษาหน้าที่ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือคุณสุวิทย์ ต้องรักษาหน้าที่ในการพิทักษ์อุทยานนะ พ่อแม่พี่น้องจำได้ไหมเราเคยเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือวิทยุโทรทัศน์บอกว่าเวลาชาวบ้านไปลุกพื้นที่อุทยานไปสวนลุกชาติไปอะไรเนี่ย ก็จะมี เจ้าหน้าที่ป่าไม้ถือถือปืนมาไล่ เห็นไหมฮะจำได้ไหมฮะ หรือแม้แต่กรณียึดตู้เย็นจำได้ไหม ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดนั้นไปไหน ทำไมไม่ไปไล่เขมรออกจากอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารล่ะ หรือว่าอวดเก่งอวดดีเฉพาะคนไทย แล้วในชวนหลีกภัยนะฮะ ท่านยังมีความเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า ตั้งแต่เราบอกให้ท่านออกมาพูดบ้างเนี่ยท่านไม่เคยออกมาเลยนั่นก็เป่าศาสตร์เหมือนกันฮะ ท่านเป็นคนลง ลายมือชื่อเองชวนหลีกภัยผู้รับสนองพระบรมราชโองการในพระราชกฤษฎีกาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ในปีสี่หนึ่งท่านไปลงเอาไว้ก็คือเดือนมีนาเนี่ย มีนาที่ผ่านมาเนี่ยมันครบรอบ มีนาสี่หนึ่งท่านไปลงไว้ เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการในพระราชกฤษฎีกา พอสี่สามท่านบอกให้คุณชายสุขุมพันธ์ไปเซ็น ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สาม โดยหารู้ไหมว่าใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนระวังดงรัก หน้าตาเป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้อง ระวังดงรัก แผนที่นี้ก็คือ ฮุบเอาที่ดินบริเวณอุทยาน แห่งชาติ เขาพระวิหารไปเกือบหมด คนคนเดียวกันเลยฮะรัฐบาลเดียวกันเลยครับ รัฐบาลชวนหลีกภัยนี่แหละ แต่คุณชวนหลีกภัยไม่เคยแสดงความรับผิดชอบเลย คุณชายสุขุมพันธ์ก็ไม่แสดงความรับผิดชอบ กับไอ้เรื่องรถสุขา จะมีน้ำจิตน้ำใจเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเอามาตั้งก็ได้คนใช้หรือไม่ใช้ก็แสดงน้ำใจกันหน่อย ไม่มีน้ำใจครับ เสียดาย นามสกุลของคุณชายเป็นราช ราชนิกูลนะ บริพัตร เสียดายเจ้าของวังบางขุนพรหมฮะ ท่านรักษาหน้าที่รักษาแผ่นดินในฐานะเป็น ปัจจุบันเราเรียกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะยุคก่อนสองสี่เจ็ดห้า